เฮ้ยถังขยะถังขยะดิ
เฮ้ ย ดิดิดิไป
ฮัลโหลโหลโหลเฮ้ยเฮ้ยมีคนขายยามีคนขายยา
นะ อย่า อย่าทำหนู อะ อุ้ย ขอโทษครับขอโทษค่ะ อุ้ย ขอโทษค่ะฮะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร
อ่ะชื่อแก้มนิ่มครับ
โอ้ย นิ่มตรงนิ่มจริงป่ะครับ
จริงครับจริง
ใช่เหรอครับ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่แล้ว อ่ะ25ครับ25
โอ้โห ชอบเด็กไหมครับ
กินเด็กแล้วเป็นอมตะไหมครับ
อ่ะสัก17อะไรเงี้ยได้ไหมครับ
อ๋อ
18แล้วผมบริบูรณ์ละ
สนใจไหมครับ
อ่ะ
โสดไหมครับโสดไหมต้องถามงี้ดีกว่าโสดไหม
อ่ะมีคนคุยแล้วครับ
ไม่คุยกับน้องผมเพิ่มอีกคนได้ไหมล่ะ
อ่ะ
คุณต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเองหรือเปล่า
โอ้ อ่ะก็ถูกครับก็ถูก
งั้นก็น้องผมเป็นตัวเลือกสักคนหนึ่งได้ไหมล่ะ
อ๋อ อ่าไม่อยากเอาใครมาเป็นตัวเลือกครับไม่
งั้นคุณเลือกน้องผมได้ไหมถ้างั้นอะ
โอ้ อ่ะน้องคุณน่าจะสาวเยอะครับ
คุณเห็นลายมือไหมล่ะครับ หืม หืม
อุ้ย
หืมปฏิเสธเหรอ
ใจเย็นๆนะอยาก
หืม
หรือต้องให้ผมแนะนำตัวก่อนนะถึงคุณจะชอบผม
อ่ะ อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยได้ไหม
ชื่อโปโลครับสูง190น้ำหนัก120
<laughs>
190น้ำหนัก120อ๋อ
ชอบเด็กอ้วนไหมครับ
หุ่นหมีเหรอ
ผมซาลาเปาครับใช่ครับ
ไม่หมีครับ โอ่งเลยครับไม่หมีหรอกครับ
ผมน้ำหนัก45ชอบไหมครับสูงแค่178ชอบไหมครับ
อ๋อ
นั่งทำไมครับนั่งผิดมุมหรือเปล่าครับเนี่ยยืนครับยืนคุยกันดีกว่าครับ
น้ำหนัก 45 สูง 178
อ๋อโอเค
สนใจไหมครับคุยกับเขามานานแล้วครับ
ผมสัญญาเลยถ้าผมคุยกับคุณอ่ะคุณจะเป็นกำลังใจให้ผมออกกำลังกาย
อืมอืม นานแล้วครับ
จริงครับน้องผมจะวิ่งทุกวันนะ cardio อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
คุณจะไม่ผิดหวังในวันที่ผมผอม
อ๋อ อ๋อ อันนี้ว่า
คุณจะปฏิเสธใช่ไหมหืม
คุณคิดจะปฏิเสธใช่ไหมหรือว่าคุณไม่ชอบคุณหมีคุณพูดมาตรงๆเลย
เฮ้ย ไม่ได้ชอบคนที่รูปร่างอยู่แล้วครับ
จริงปะจริงปะ
ใช่แล้ว
เรื่องนี้ผมใจอ่อนเลยนะ
เอา
ผมก็ไม่ได้ชอบคนที่อายุเหมือนกันแหละ
เอา จะว่าแก่เหรอ
ไม่ได้ว่าแก่หมายถึงไง ชอบเหมือนกัน
อ๋อ
นะ
คุณจะนั่งทำไมครับยืนคุยก็ได้ครับ
อ่ะ ไม่ถือไม้คู่กัน
เวลาว่างเยอะไหมครับเนี่ยคุณอะ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปทำงานแก๊งต่อแล้วครับ
ไม่ถ้าคุณแบบคุยน้องผมเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อแพนด้าให้คุณของแท้คู่หนึ่งอะ เพราะผมเห็นคุณใส่ไม่มีโลโก้ไง
โอ้ อุ๊ย เอ่อไม่เป็นไรดีกว่า
ปฏิเสธจริงเหรอครับ
อ่ะ ไม่อยากเอาใครมาเป็นตัวเลือกครับ
ทำไมเขาดีแค่ไหนครับทำไมคุณถึงไม่เอาน้องผมเนี่ย
อ่า
ฮะถอนหายใจใส่เลยเหรอ
โห
ไม่
โห
อย่าแทงนะอย่าแทงนะ
ไม่แทงครับผมแทงไม่ลงหรอก
นะ
เจเราจัดพี่
เอางี้ถ้าแฟนคุณชนะอาวุธน้องผมเนี่ยให้แฟนคุณเลิกคุยเอ้ยให้คนคุณเลิกคุยกับคุณได้ปะ
อ่ะ
มีดไม้หมัดได้หมดเลยครับสคริปต์ไหนก็ได้
เรียกมาเลยครับมัดกันตรงนี้ไปเลย
แป๊บหนึ่งนะครับเขาโทรแก๊งโทรตามแล้วอ่ะ ฮัลโหลเจ้
น่ะล่าสุดคุยกับเจ้
อ่ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
คือ
<laughs> เดี๋ยวหนูไปโอเค
คุณจะปัดความสัมพันธ์เราเพื่อคุยกับเจ้คุณจริงๆเหรอ ผมเข้าใจครับ
ฮัลโหลเจ้ได้ยินหนูไหม
เจ้คุณสำคัญผมมาสำรอง
อ่าแป๊บหนึ่งนะเจ้หนูติดธุระแป๊บหนึ่งนะ
ถูกถูกถูก
ผมขออนุญาตฟังเพลงอีสานนะจนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ สีบะมีมองเย็บ
อ่ะ
เอาไปพูดอะไรเพื่อน
หม่องอะไรนะ
อะไรนะครับ
อืมเมื่อกี้นี้หม่องอะไรนะครับ
ผมมองเย็บหัวใจให้เขาผมฟังไงผมก็ไม่แน่ใจมันร้องไงหรอก
อ๋อ
ผมแค่อยากบอกให้คุณรู้ไงว่าแบบ
ว่าหัวใจผมรักเธอ
ผมเห็น ใช่ครับผมรักคุณนะ
อ่ะฮะ
ฮะ
รักรักไวเกินไปไหมครับ
ไม่ครับมันก็เป็นอันนี้ไงเขาเรียกว่า
ความรักในวัยเรียนไงครับ
ใช่ครับ
มันก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝนนะครับ
อ๋อ
มันจุดง่ายแต่มันก็ดับไวครับ
มันจะมี
คำนี้พูดกับทุกคนหรือเปล่าครับ
ถูก
ไม่หรอกครับนี่คุณเป็นรักแรกของน้องผมเลยเนี่ย
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณไม่รับรักไงเดี๋ยวผมจะไปกระทืบคนคุยคุณละคุณคุยชื่ออะไรครับ
โอ้ บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้
งั้นขอคุยที่แลนด์หน่อยนะครับทางนั้นนะ
ฮะ ใจเย็นๆ
คุณปกป้องผู้ชายเหรอ
ได้ครับ
<laughs> ไม่ได้ปกป้องครับแต่ก็กลัวเรื่องเข้าแก๊งครับ
อ้าวงั้นคุณต้องบอกชื่อผู้ชายมาครับ
บอกไม่ได้ครับ
อ้าว ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอคุยแบ็คเบิร์นนะถ้างั้นนะ
อ่ะ
ขอเยี่ยมหน่อยนะครับถ้างั้น
เออใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เพราะตอนนี้ดัมเฮเป็นใหญ่ไง
อ๋อ
มันเป็นใหญ่ที่สุดในใต้ล่าแล้วพวกกระจอกไม่มีใครไหวหรอกครับไอ้พวกสูทสีดำอะไรเงี้ยมันไม่ไหวหรอกครับ
จริงจริงพี่จริงจริงจริง
มันไม่ไหวหรอกครับ คุณก็รู้นี่ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อันขอไม่พูดได้ไหม
ผมอยากเห็นไอ้หนุ่มหน้าจืดว่ะมันอยู่มันคือใครอะไอ้คนนั้นอะ
บอก
ผมไม่ได้หลอกเหมือนผมหน้าจืดถูกปะล่ะ
กระเป๋าผมไม่ได้แพง4-5 หมื่นอะ
แล้วตาผมไม่ได้ตีด้วยตัวตาผมอ้วนเอ้ยไม่ใช่
ใช่ใช่
<laughs>
ตาผมไม่ตีแล้วก็
ตาผมเหล่อะครับตาน้องผมเหล่อะ เพราะว่าน้องผมเหล่ท่อไง
อ๋อ
อะไรอะผมหล่อเท่ได้ไง
เย้
เวลาผมมองคุณอะ ตาซ้ายผมอยู่เชียงใหม่ตาขวาผมอยู่กาญจนบุรีอะชอบปะ
<laughs>
ส่วนทรงผมผมอะทรงเบเล่อะคุณชอบปะ
เย
ทรงมัด็ใจอะ
ด
โอ้โห
บาลาบาลาเบเล่แฮ่ผมชอบเล่นมุกด้วยชอบปะผมตลก
ต่อยปะต่อยปะ10 วิต่อยปะ
เย็ดเย็ดเย็ดเป็นเวท
ผมชื่ออะไรรู้ปะผมชื่อโปแงบรู้จักปะโปแงบ
<laughs>
โปรเงี้ยคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับโปแงบอ้าวคุณไม่รู้จักเหรอ กำลังฮอตเลยนะ
อือ
ทรงเบเล่อะทรงปัดเป๋อะสาวมองสาวตาเหล่อะ
อ๋อ
คุณให้น้องผมซบที่ไหล่ไหมล่ะครับ นะ ให้ผมน้องให้
ฮะซบที่ไหนนะครับ
ใช่ครับให้น้องผมไปซบที่ไหล่อ่ะ
อ๋อ
ขออนุญาตซบที่ไหล่นะครับผม
เอาอย่าซบดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวสาวคุณมาอ่ะแล้วมันจะแบบว่าเดือดร้อน
โอ้โหไม่มีหรอกครับถ้ามีจะมาคุยกับคุณทำไมล่ะใช่ไหมล่ะ
ถูกครับถูกถูกหนุ่มคุณหรือเปล่าครับคุณเคยเห็นหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
ถูกครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอ
ก็คิดเอาคือขนาดยืนคุยยังใส่หน้ากากเข้าหากันเลย
งั้นเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปคุณกับน้องผมนะ
ผมสอนเชิงแล้วนะถ้าคุณยังไม่รับรักอะผมสอนเชิงแล้วนะ
นะ
คุณจะแจ้งความผมไหมเนี่ย ว่าผมถ่ายรูปคุณโดยไม่ขออนุญาตเนี่ย
เออไม่แจ้งครับไม่แจ้งครับ
เอาไงครับสรุปคุณจะรับรักน้องผมไหม
เออ <laughs> ไม่อยากเอาใครมาเป็นตัวเลือกครับ
โอ้โหโอ้โห โปโลเขาบอกมึงหล่อไม่พออะ
ไม่เกี่ยวครับไว้โสดแล้วค่อยว่ากันครับ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันไหนที่ผม หล่อเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาคุยกับคุณ ผมจะทำให้ตัวเองแบบว่าสูงขึ้นกว่านี้แล้วก็ผอมผอมลงก็ได้อะเผื่อแบบผมจะเข้าตาคุณอะ ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรครับหุ่นหมีก็น่ารักดีครับ
ดีปะ
ถูก
เหมือนคุณให้ใจแล้วคุณก็เอาไปโยนทิ้งอะ
เออ
เอา
ผมให้ทุกสิ่งแต่คุณทิ้งทุกอย่างอ่ะเย้
ไม่ครับไม่ครับ อ๋อ โอเคอ่าขอตัวไปทำงานแก๊งก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับจนกว่าคุณจะรับรักน้องผมอะ
อ๋อ งั้นไปด้วยกันเลยไหมครับไปด้วยกันเลยไหม
ได้ครับขอคุยแลนเลยนะ
นะไม่ใช่
มาดีครับหืม คุณจะปฏิเสธทุกทางเลยหรือไง
ก็ไม่อยากให้เขามาเป็นตัวเลือกค่ะให้เขาไปหาคนที่ดีกว่าดีกว่า
หนุ่มดับเบิลเทปจะไปสู้หนุ่ม สูตรอื่นได้ไงวะใช่ปะ
ใช่
เจ๋งว่ะไปดีกว่าน้อง หมดหน้าที่แล้วแม่งอัศวินผู้มาแบบ
โอเคค่ะ
ฉันเป็นตัวสำรองได้ลงเล่นแค่ตอนเข้าเจ็บ
ขอให้คุณมีความสุขกับคนที่คุณเลือกครับ
เป็นตัวจริงยังได้โอ้โหเฮีย
แลนด์ดีพี่ไปแลนด์ดี ไป
มาไปวะ
อะไรวะแล้ว
บินไป
เฮ้ยไปทำอะไรน้องไปทำอะไรแล้วทำอะไรทำอะไรทำอะไร
สรุปเราจะกลับปะ
เรา
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว ไปเราดิไปโรยเปียกไปเราดิ